เออ ไปไหนไปไหนโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งโอ้ล้มล้ม ล้มโอ้ล้มล้มล้มโอ้ย โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ เราพี่รักจะไปดึงแข่งกับช้างได้ยังไงโอ้ แสนล้านใจเย็นลูกนู่นนู่นวิ่งไปแล้วนู่นวิ่งไปแสนล้านใจเย็นแสนล้านใจเย็นโอ้โอ้ ขอรักเฮาเฮา นี่ควานกบนะคะ ถ้าไปทัวร์จริงๆนี่ตอกทุกวันเลยนะคะตอกแล้วก็เอาออกเอาเข้า โอ้คันคันครับ โอ้ แน่แน่แน่ แน่แน่แน่มาลักเริ่มเอางาทิ่มกันแล้ว เฮ้ย จ้า อะไรพ่อ เอออะไรอะไรมีอะไรดูทำหน้าดูทำหน้า แน่แน่ดูขา
บ่ได้อยู่นำกันหลายมื้อ
ดูขาโอ้ ดูบิ หยอกกันสนุกเลยโอ้เอาไม้มาแล้วขอรัก แน่จะโดนตาเอาไม้ออกเอาไม้ออก แน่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 เดี๋ยวเบี่ยงมาทางนี้เอาไม้ออกก่อน เออ นู่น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 โอ้โอ้โอ้ดูทำดูทำโอ้ เอ๊ะ คือตรงนี้จะ slope ด้วยนะมันจะชันๆหน่อย นู่นนู่น แน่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 
เอาเลย
แน่แน่แน่
หยอกกันเลยคืนแล้วมึง
<laughs>
งาแหลมด้วย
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 นั่นนั่นนะ เออเออ <laughs> เล่นกันหยอกกันสนุกสนานค่ะ โอ้ โอ้ได้ยินเสียงควานแจ็คนะคะโอ้ได้ยินเสียงควานแจ็คโอ้ดูทำดูทำเอา เอาโอ้นี่นี่นี่โอ้
แห้งตะดื้อมาก
เออ
มากแต่ว่าไปดิ
ดู <laughs> อะไรคุณแสนล้านเป็นไรลูกฮะ แน่แน่ แน่แน่ดูทำ จับมาแล้วเตรียมด้วยน่ะเตรียมด้วยน่ะ ขุนทองนี่ก็ชอบไปจับปากเขานะขุนทอง ไปไหนไปไหนโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งโอ้ล้มล้ม ล้มโอ้ล้มล้มล้มโอ้ย โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ เราพี่รักจะไปดึงแข่งกับช้างได้ยังไงโอ้ แสนล้านใจเย็นลูกนู่นนู่นวิ่งไปแล้วนู่นวิ่งไปแสนล้านใจเย็นแสนล้านใจเย็นโอ้โอ้ ขอรัก เฮาเฮา
ไอ้แบบนี้ไปไรกัน
โอ้โอ้ เดี๋ยวเจ็บขาลูกหยุดหยุดหยุด
บ้านรักรุดไปอีกแล้ว
หยุดหยุดใจเย็นพี่รักมา ไหนล่ะขุนทอง ขุนทอง
น่ะรัก
โอ้ ดูดูดูควารักดู โอ้
อยู่นิ่งๆ
โอ้ อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆใจเย็นใจเย็น เป็นอะไรล่ะ
จับไว้
โอ้ ไหนขุนทองเราวิ่งไปตรงไหนแล้วพี่รักนี่ก็ ควาญรักคือ
ตัวนั้นหลุดมา
ปล่อยขุนทองหลุดมานะคะ แล้วควาญรักดึงโซ่ไว้แล้วจะสู้แรงขุนทองได้ยังไงดีนะคะไม่ล้มปากคาบดิน โอ้ วิ่งมาตกใจจะมาหาตายแต่ก็ดันออก โอ้พี่ขุนจะคาบโซ่น้องไว้ทำไม ไม่ให้น้องไปนะคะแม่ดู โหดได้เนาะพี่ขุนนี่เนาะ น้องมาแล้วไม่ให้น้องไปครับให้น้องอยู่นี่แหละดู ไป อะไรก็ไม่รู้ ขาลากดึงไว้แล้วน่ะดึงโซ่น้องไว้ จ้าพี่ขุนนี่คุณบอกเอาน้องผมมา โอ้ อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายมากเลยค่ะ เราวิ่งออกมาทำอะไรขุนทองเนี่ย โอ้ แสนล้านก็ตกใจสิคะเห็นขุนทองวิ่งก็ตกใจ เอ้า <laughs> ดีนะมีพี่ขุนอยู่ด้วย เอาดึงโซ่ไว้แล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ โอ้ยดึงดูทำเอ้ย โอ้เดี๋ยวจะไปอีกด้วยนะขุนทองจะไปอีกด้วยนะโอ้ เอาตะขอให้ควาญรักโอ้รักพันขาช้าง เอ้ยไหนตะขอล่ะ โอ้อยู่แสนล้าน เย่อะไร เออ โอ้แสนล้านแสนล้านใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เอามาใส่นั่นเล่นโซ่แล้วนั่นเล่นโซ่น้องแล้วนั่น
มา เอา
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไปหาตบบักน้ำหาตบบักน้ำ เอา
ใจเย็นใจเย็น
เอา
ใจเย็น
เอา เอามันนี่เอาดี เอา แน่
เอ๊
นิ่ง เอา
<laughs> เป็นอะไรขุนทอง ฮะ
มาพี่
ไป
มา
ดูหูดูหูดูหูดูหางดูหางไอ้ทางนี้ก็คือคักเอาทางนู้นก็ร้องแล้วนุ่น โอ้ แต่ล้าน โอ้โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
มา
ช้างคึกแล้ว นู่นนู่นเล่นโซ่แล้วนู่นจะดึงโซ่น้องไว้ แน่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 
ร้อย
อันนี้ก็พออันนี้โอ้
เอา
แล้วดึงโซ่ไว้ทำไมล่ะ เอา ดึงโซ่แข่งกันแล้วน่ะ
เอา ไม่เว้ย
โอ้
เอาจับไว้ก็
จับไว้ก่อนขุนทองก็อยู่เฉยๆลูกแล้วหนูจะไปทางไหน
ไป เอาจับไว้
ก็จับ
เอาแห้ง
เฮ
นิ่ง้
เราพากันเป็นอะไรอยู่ โอ้ วิ่งจนจะชนเขาน่ะขุนทองน่ะ
เอาอะ
แสนล้าน ดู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 
นี่ก็พ่อนี่
ขุนทองหนูนี่
เองแต่มาไก่กันเองแต่ไอ้
ยิ่งจะพากันคึกได้แบบทีนี้
คือขนมสิ
หาวแล้วนั่นบ่แม่นอีหยังเด้นั่น
นู่นทางนู้นอีก
โอ้ต้องคุณหา
ฮะเนาะ
เยอะ
เออ
ทีผ้าหาวสันเดียว
เอ๊ะ
แน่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 แสนล้าน
ลาเล่นน้ำเขาเด้อ
อยู่ซื้อ ได้เลยเนี่ยครับตัวอยู่เงินมาเลยนะครับเงินมาเลย
นี่นี่ เอา เห็นตัวเล็กๆควาญรักดึงโซ่ดีนะถ้าควาญรักไม่ปล่อยนะเขาลากควาญรักไปเลย
โอ้ยผมก็ดึงเอาเชิงแบบนั้นนะครับ
เออ เราจะดึงโซ่ได้ยังไงแรงช้างเนาะ
จะสู้เขาได้หมด
จำไม่ได้จะสู้ได้เนาะ
ก็ดึงไว้เผื่อเขาอยู่ที่แรก
ดึงเผื่อเขาอยู่ไม่อยู่หรอขุนทอง นั่นนั่นนั่น พอไปถึงพี่ขุนพี่ขุนยังดึงโซ่ไว้อีกมาถึงแสนล้านยังดึงโซ่กันอีกโอ้ โปรดอยู่ในความสงบค่ะ
เอา
อ้าวอยู่ในความสงบค่ะทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ เออ
เอามันไปผูกไว้มันเป่ากัน ว่าให้จับ
เออ
มาคอยเอาออกมันมาผูก
<laughs>
เอา
ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ